สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ อาทิตย์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีมังกรส่งผลอย่างไรนะคะกับชาวพิจิกบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ ก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ในช่วง นะคะ 15 มกราคมนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ย 15 มกราไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่อาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งดีมากเป็นจุลจักร และอยู่ในราศีมังกร อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสหัชชะนะคะ ของ ชาวพิจิก เรือนสหัชชะเกี่ยวข้องกับ การสื่อสาร การพูดการเจรจาการเดินทาง นะคะ การเดินทางแบบ ในระยะทางสั้นๆ แล้วก็เกี่ยวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง มันมีเรื่องของอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะ เรื่องของ energy พลังงาน นะคะ ดีๆ ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ชาวพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้รถใหม่ ยานพาหนะเนาะ นะคะ เกี่ยวกับการเดินทางมีเกณฑ์จะได้รถใหม่ นะคะ ในบางคนมีเกณฑ์ได้โอกาส การเดินทางรับทรัพย์ เขาเรียกว่าแบบนี้นะคะ คือได้โอกาสงานเงินก้อนใหญ่ ได้โอกาสใหญ่เกี่ยวกับการทำงานในช่วงนี้ มีเกณฑ์ต้องเดินทางละ ชีพจรต้องลงเท้าละ นะคะ เดินทางไปทำงานรับทรัพย์ รับโอกาส ซึ่ง ก็จะเป็น ระยะทางที่ไม่ได้ไกลมากนะ นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีสมาชิก ใหม่ในบ้านในครอบครัว มีเพื่อนใหม่ๆนะคะ มี connection ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ หรือญาติพี่น้อง นะคะ คนในบ้านญาติพี่น้องส่งเสริมเกื้อกูล ให้เราได้รับโอกาส งานเงิน หรือมอบอะไรใหม่ๆให้กับเรา สิ่งมีค่าของดีๆ สิ่งใหม่ๆให้กับเราก็ได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะมีดาวคู่ศัตรูของอาทิตย์คืออังคารเข้ามา ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทาง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเดินทางก็เดินทางก่อน 5 กุมภา นะหรือถ้าจำเป็นจริงๆนะคะก็ขอให้มีสติ นะคะใจเย็นๆขับรถขับราแม้ว่าจะเป็นระยะทางใกล้ๆบ้านแต่ก็อย่าประมาทการไม่ประมาทจะทำให้เรารอดพ้น จากอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องการเดินทางได้นะคะระวังปัญหาในเรื่องของการพูดการเจรจานะ พูดดียังไงก็รอดในทุกสถานการณ์ นะคะ ระวังปัญหาในเรื่องญาติพี่น้องในเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะบางคนดีกับเราบางคนไม่ดีกับเราก็เลี่ยงไปซะนะคะ เรื่องของไพ่มาดูกัน โอกาสจริงๆปังๆมันมานะคะเนี่ยเดี๋ยวซัน ไพ่ใบนี้คือไพ่อีกหนึ่งใบที่หลายคนต้องการ โอกาสใหญ่ งานเงินก้อนใหญ่มาแน่นอน ตำแหน่งงานดีๆปังๆเลิศๆตำแหน่งงานที่แบบ บางทีรอบปีครึ่งปีมันจะมาทีนะคะแล้วก็ ยานพาหนะใหม่ รถใหม่ นะคะ ถ้าจะมีสิ่งที่ทำให้คุณเป็นกังวลมันก็จะเป็นเรื่องของคำพูด ชาวพิจิกเนี่ยนะคะหลายท่านเป็นคนที่เผลอ อาจจะเผลอพูดอะไรหรือสื่อสารอะไรแบบ ลืมคิดก่อนพูดอะ <laughs> คุณจะคิดว่ามันเป็นการพูดตรงๆออกมาจากใจแต่ว่าส้มจะบอกว่าเราพูดตรงได้นะ ด้วยการใช้คำพูดที่ดีอะ เพราะฉะนั้นให้คิดก่อนจะได้ไม่ต้องมากังวลทีหลังคิดก่อนพูด นะคะคิดก่อนพูดคำพูดอะไรที่เรารู้สึกว่าพูดไปกับคนอื่นแล้ว เราลองพูดกับตัวเองก่อนแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเค รับได้จริงๆละตัวเราเองรับได้จริงๆแล้วค่อยพูดกับคนอื่น ถ้าเรารู้สึกว่าแม้กระทั่งเราพูดเรายังรับไม่ได้เลยอย่าเพิ่งไปพูด จะได้ไม่ต้องมากังวลเพราะคุณจะกังวลจากคำพูดที่พูดไปแล้ว นะคะ มีเกณฑ์นะคะเดทตรงนี้เนี่ยส้มจะบอกว่า อย่างที่บอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางเนาะ ในช่วง5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป และจะมีเกณฑ์ที่คุณจะจบกับธุรกิจเก่างานเก่าอะไรแบบนี้ ต้องบอกแบบนี้เนาะ จบกับงานธุรกิจเพราะว่าอาทิตย์เข้ามาจากเรือนกรรมมาของคุณด้วย มันจะมีเกณฑ์จบกับธุรกิจงานอะไรเก่าๆแล้วมีเกณฑ์ที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะนะ ต้องบอกแบบนี้เนี่ยมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่6ดาบแสงสว่าง มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่แล้วมันดีบอกเลยมันดีนะคะเนี่ย มีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายในเรื่องของงานแต่มันดีเพราะว่า10เหรียญรอคุณอยู่ ในเรื่องของงานเงินดีๆนะบอกเลยว่ามันปังมากๆบางคนได้ เงินดีมาจากคนรักคู่ครองก็ได้นะ ได้โชคลาภคนรักคู่ครองได้เงินมาดีกว่า support เราแบบนี้ค่ะ นะโอกาสใหญ่ๆปังๆเงินแสนเงินล้านบอกเลย มาในช่วงประมาณ วันที่ 10 ถึง 13 กุมภานะ รอรับได้เลยนะคะ บางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะ โชคลาภมาจาก ชาวธาตุน้ำเหมือนกัน มีนกรกฎพิจิก ทะเบียนรถ หรือมาจากผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆที่อยู่ใกล้ชิดคุณ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลผู้หญิงสวยๆทำงานเก่งๆที่อยู่ใกล้คุณนะคะ เลขนำโชคได้ 40 หรือ 41 40 หรือ 41 นะคะ ขอบคุณชาวพิจิกนะคะ ขอให้ชาวพิจิกมีความก้าวหน้าสำเร็จ ในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ